กับวันนี้อยู่กับผมธันวา TWKP กับเกมที่มีชื่อว่า WOTB หรือ World of Tanks blitz นั่นเองอะวันนี้ ผมได้อันนี้มาเว้ยรถถังใหม่มาอีกแล้ว เย้ แต่ไม่ใช่รถถังจากการอัพนะรถถังจากอีเวนต์เริ่มต้นของเรานั่นเองเป็นรถถังจู่โจม หลังจากครั้งที่ผ่านๆมาผมเล่น เม็ดเจ รถถังหนักใช่ป่ะ อันนี้ได้รถถังจู่โจมมาแล้วก็ลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็รู้สึกว่า เล่น ยากพอสมควรนะผมว่าแต่ว่ามันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า มัน เคลื่อนที่ผมว่าก็ใช้ได้อะแต่ว่าการหมุนลำกล้องของมันช้าซะเหลือเกิน แล้วก็คูลดาวน์ค่อนข้างที่จะนานนะก็ค่อนข้างที่จะบางแล้วเอ้ยบางกว่าวะไม่รู้เหมือนกันผมโดนยิงตอนนั้นเจ็บมาก แต่ลูกกระสุนมันนี่โคตรแรง แรงในระดับเดียวกันเลยทีเดียวเชียวพอมันเป็นรถถังจู่โจม Destroyer โอเคสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นคันนี้กันนะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปแล้ว Let's go รูปแบบการรบปกติ จำกัดผู้เล่น มาดูกันว่าจะมีรถถังอะไรบ้างฮะ KV1 KV1 นี่รถถังค่อนข้างคนเล่นเยอะเนาะ ผมเห็นบ่อยมากเลย KV1 เนี่ย เฮ้ย มิสุ108 108เอาว่ะ เฮ้ยเจอญี่ปุ่นสายมิสุอะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็จะ ไม่ใช่ไปสายนั้นเลยผมกดผิด อัพผิดสายเป็นกรรม ผมจะไปสายชิโตะนั่นแหละเดี๋ยวมา บ้าบอเจียว มิสึมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นรถเดี๋ยวผมดูก่อนนะไม่ที่แต่ผมไปชิโตะแล้วมันจะไป มันจะเป็น ไปสายชิริใช่ไหมชิริกับชิโตะ SPG ได้แค่นั้น เพราะว่า เราอัพมาชิโตะแล้วไง มิสุไม่ได้แล้วนะเสียดายจริงๆมิสุไม่ได้แล้วนะโอ้โห ถ้ายิงโดนก็ดีไปนะแต่ถ้ายิงไม่โดนนี่จะเจ็บหนักเหมือนกันนะ หมด โอ้หมดอ้าวหมดเวลอ๋อรถเวล5เองเหรอ หมดรถเวล6อันเนี้ย โอ้ยมันลอยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อศูนย์เล็งผมยังไม่ตรงเว้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเชี่ยยิงเปิดแมวให้มันรู้แล้วเวรกรรม ผมประมาทเหรอทุกคนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วมันจะยิงตรงไหนเข้าวะเยอะมากอะทุกคน ผมจะตายเอาเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ถอยเลยถอยเลย โอ้ลูกกระสุนช้ามากนะเดี๋ยวก่อน อะไรวะ มันจะพลาดเองอะเฮ้ยโดนก่อนเลย ยิงเขาไป2นัดไม่โดนเลยเวรกรรม นี่นะฮะที่ผมบอกว่าเล่นยาก มันไม่เหมาะกับผมเลยเว้ย ไอ้เชี่ยน่ะเอ้ยมันมีศูนย์ตรงนี้ด้วยโอ้ต้องเอาให้แม่งเต็ม มันค่อนข้างที่จะเล็งยากอะมันเป็นเหมือนรถสไนอะพูดง่ายๆเนี่ยมันต้องตรงอะ จนกว่าจะเล็งคนอื่นคาบไปแดกกูก่อนแล้ว นี่ตรงนี้ เดี๋ยวออกไปก่อนแป๊บนึงโอ้เพื่อนเยอะมากตรงนี้ เล็งยากมากอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะ เล็งยากจริงๆ กูไปโดนข้างหลัง ไปโดนคันข้างหลัง กูเล็งคันข้างหน้าไปโดนคันข้างหลังจ้าเป็นไง โคตรชอบเลยอะคันนี้ เนี่ยมันไม่เหมือน ศูนย์เล็งมันไม่ตรงเหมือนมันไม่เหมือนรถคันอื่นเลยมันผมจะพูดยังไงดีอะ เนี่ยไอ้เชี่ยเจาะไม่เข้าไอ้เชี่ย โอ้โอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ตายตายกูตายอ้า โอ้ยอะไร โอ้ยแพ้ตัวแพ้โดนยึดไอ้เหี้ย เกินไป โคตรไม่เหมาะกับกูเลยคันนี้ เล็งยากมากมัน เล็งมันโดดตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้วไม่รู้จะพูดยังไงหัวร้อนเยอะกูโอ้8,000เยอะตังโคตรน้อย กูไปเล่นเป็นเจแบบเดิม ได้เงินเยอะสักกว่าอีก เทียบกับเมเจกับ Nightmare นี่เมเจนี่ผมเล่นง่ายกว่าเยอะเลย Nightmare นี่โห มันเป็น snipe จริงๆอะมันเหมือนถ้าเป็นเกม FPS เล่น snipe ชัดๆเลยอะอันนี้ก็เหมือนปืน อันนี้เหมือนปืน ไรเฟิลอันนี้เหมือนปืนไรเฟิล อันนี้ก็เหมือน sniper พูดง่ายๆมัน ผมว่ายังไงเนี่ย เชื่อถ้ากูอัพไปสายนี้แม่ง จะดีแบบว่าเนี่ยเพราะผมอัพชิโตะไปใช่ป่ะชิโตะมันไป สาย tank destroyer อะซึ่ง เนี่ยชิโตะ SDP อันนี้เป็น medium tank อยู่ฮะซึ่งถ้าเราอัพไปชิริก็ยังเป็น medium อยู่ใช่ไหมก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอะ medium แต่ถ้าอัพไป tank destroyer ถ้าเป็นแบบคันนี้กู ก็ไม่อยากอัพหรอกนะต้องหัดเล่นอีกเยอะเลยฮะไปฮะ รู้สึกว่าศูนย์เล็งมันค่อนข้างที่จะ เล็งยาก กันเลยทีเดียวเชียว ลูกกระสุนนั้นแรงอะผมรู้มันแรงอะแต่ถ้าโดนเกาะมันก็สะท้อนออกแบบเมื่อกี้อะแต่ว่า แต่เยอะ <laughs> แต่เยอะเหลือเกิน KV1 อีกแล้วอะโอ้ M4 Sherman เป็นรถที่ผมอยากได้เหมือนกันนะ M4A1 E8 อะ ซึ่งมันเป็นรถฟูรี่อะ รถอเมริกาค่อนข้างที่จะเกาะกันกระนั่งหนาอยู่นะข้างหน้า เทียบกับรถคันนี้แล้ว กูต้องหาที่ซุ่มใช่ไหม ไม่มีที่ซุ่มนี่ทำไมมีประโยชน์เลย รถคันนี้มันมาอยู่กับข้างล่าง ไม่ควรไปข้างหน้าเลยนะคันนี้นะ มีอยู่ข้างล่างสุดที่ได้เลย ไม่ควรเอาไปข้างหน้าพูดง่ายๆรถคันนี้ออกไปข้างหน้านี่โอ้โหผมพูดเลยว่า เจ็บๆน่าดูอะเพราะว่ามันที่เอ้ยพวกมันเพิ่งโผล่มาตรงจุดอัพ จุดธงนี้ตรงไหน ตรงไหนวะ ดูนะกู อยู่ของหมดทางนี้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  ส่งเด้งผมไม่ใช่ เชี่ยแล้วมันยิงก่อนเชี่ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะส่งเด้งผม ยิงเข้าแบบโอ้โห สุดยอดนะ <laughs> My God อะไรวะเนี่ย โอ้โหอยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอร้องหากเธอยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคน ไอ้เชี่ยมัน รู้สึกว่าผมเคยเล่นแต่แบบ เล่นแต่ light tank กับ medium tank วะ มาเล่น tank destroyer แล้วรู้สึกว่าคิดผิด ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตจะหาไม่นะ เอาวันนี้รถใครวะ ดูรถผมโอ้โหเละ กูถึงว่าทำไมถอยหลังไม่ได้ติดเนินไอ้เหี้ย กูมัวแต่ซูมอยู่เวรกรรม แล้วพลาดนะโอ้เขามาทางนี้กันเต็มเลย ตัวนี้มันต้องอยู่หลังพวกนะที่จริงต้องไปทางนู้น ผมพลาดจริงๆว่ะ โอ้เละเลยไปดูคนอื่นเล่นดีกว่า ลอยหลังมันเลยเพื่อน เอ้ย152 damage เอ้ย300 damage ตัวไหนยิงวะเมื่อกี้ โอ้โหอุ้ยเอาข้างๆให้มันยิง นายจะ เจ็บเอาได้นะพวกโอเคเอ้ยเอาว่ายังเรายังมีหวังเอ้ยมาจากไหนวะครูเซเดอร์ ไอ้รถเยอรมันนี่ผม มันไส้จริงๆมึงอาจยิงกูได้ เปี้ยงเปี้ยงเออโอ้ยเพื่อนหายหนึ่ง ชื่อมือสามเพื่อนอีกหนึ่งมาโอเคมาสมทบ ดักทางมันให้ดีนะเพื่อนระวังมันล้อมหลังนะอุ้ยเหลือตัวนู้นตัวนึงโอ้ยตัวเลือดน้อยโอเค เหลือสองตัวข้างหน้านี้แหละเฮ้ยเจ็บเจ็บแต่เพื่อนเจ็บแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย ยิง อีกตัวเดียว ชนะได้ไหมเนี่ย เลือดที่โอ้เลือดจะเสียเปรียบจะเยอะแล้ว รถถังประเภทยางอ่ะเนี่ย medium ไหม medium tank โอ้ยหายเลยกู เฮ้ย ไม่ใช่เนี่ยมันมีขีดเดียว ผมงงเหมือนกันบางทีมันมีแบบไม่มีขีดแล้วมีขีดหนึ่งสองขีดแล้วก็สามขีดใช่ปะ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยม รู้สึกจะมี5ตำแหน่ง อีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งอะไรวะ Heavy ใช่ไหม Heavy Destroy Light Medium แล้วก็อะไรวะ ไม่รู้อะ ไม่ได้ละเฮ้ยคุณนาโต้อาร์มี่อ่ะ คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนรถกัน รถอะไรดีวะ ไม่มีรถเลยอ่ะไม่มีรถเวล10ครับ คุณชวนมากลาง <laughs> นี่เลยเหรอเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ เขาเล่นรถอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ไงเขาเล่นรถอะไรเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเอาออกก่อนได้ไหมอ่ะ กดพร้อมก็ได้อ่ะ เฮ้ยแล้วเขามากลาง การอัดของผมเดี๋ยวก่อน แล้วพี่ไม่รีบกดละครับผมไม่มีรถถังเลเวล10หรอกนะ ถ้าไม่เล่น <laughs> ก็ยังไม่เล่นนะ <coughs> ผมกำลังอัพอยู่เนี่ยผมกำลังปั๊มอยู่ โทษที กินน้ำแป๊บ ทักไปบอกเขาได้ไหมอะ อะไรกันครับเนี่ย ผมยังไม่มีรถถังเลเวล10เลยผมรู้ว่าคุณมีเลเวลเยอะเลเวล0เดี๋ยวว่า ผมยังมีรถถังที่ไม่เยอะเลยครับผมออกก่อนก็ได้ ไม่รู้น่ารู้สึกว่าจะเล่นกับเขายังไม่ได้อะเพราะรถถังผมยังไม่เลเวล10เลยอย่างเงี้ยกูจะมาเล่น Nightmare ไว้วันนี้ <laughs> โอ้ย Nightmare Nightmare ความอัปยศอะ ยอมรับอยู่แล้วมา ผมก็อยากรู้ว่าผมจะยิงไม่โดนเลยหรือยังไง หรือมันยังไหน ตอนนี้ผมจะบอกกับตัวเองเลย กูจะอยู่ข้างหลัง กูจะอยู่ข้างหลังพวกกูจะอยู่ข้างหลังกูจะไม่ออกไปทงๆอีกแล้ว สัญญา ผมไม่ตามพวกนี้ไปนะเพราะว่า เขาเป็นรถถังที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนรถถังของผมที่เป็นรถถังจู่โจมคันเดียวของทีมซะด้วยแม่ สุดยอดไปเลยอะแล้วเขายิงอะไรวะน่ะ ยิงบอกศัตรูเหรอแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงเขตที่ฝ่ายตรงข้ามได้ยินเสียงอะแต่ถ้าเป็นการรบจริงๆนี่ไม่ได้นะได้ยินเรียบร้อยเอ็นเกม ตามพวกดีกว่าเพราะว่า ไม่มีที่ซุ่มเราจะลำบากอะซูมก็ยากไอ้ชิบหาย ผมซูมไม่ดูเนี่ยอะ ซูมยากมากอะเดี๋ยวก่อน นี่ มันค่อนข้างที่บีบและโค้งมากอะ ผมนี่แทบทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้มันจะอ้อมกันมาตรงนี้หรือเปล่า ซึ่งผมยังกลัวเลยอะ ผมตามพวกไปดีกว่า ปลอดภัยใส่ซุ่มแต่ไม่มีที่ซุ่มให้กูซุ่มเฮ้ยกูยังชอบ โอ้ยมันดีดเครื่องหัวมันถามจริงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนกูตาบอดเลยเล่นตัวเนี้ย ถ้ามันดีดขึ้นนิดหนึ่งผมก็ต้องยิงประมาณตรงนี้ป่ะ กูหายเลยวะ โอเค มันเป็นที่กระสุนโค้งเนาะอ๋อนี่ไงกระสุน อ๋อมันอยู่ที่กระสุนป่ะเพราะว่ากระสุนดำนี่มันไม่เหมือนพวกไม่เหมือนกระสุนที่ผมเคยเล่นนะ ปืนมันดีดอะ ดีดขึ้นฟ้าเลยเว้ย ถ้าโดนล้อมนี่จะลำบากเอานะมันโดนเจอจากตรงนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ศูนย์ดึงมา อู้273 damage ค่อนข้างที่แรงนะค่อนข้างที่แรงนะอ้าวยิงกูไม่เข้าเรียบร้อยดีครับมึง โคตรแรงผมบอกแล้วว่ามันแรงแต่ว่าเล่นยากชิบหาย โคตรช้าบอกแค่นี้ หายเลยฮะโอ้โห เชี่ยอย่างแรงบอกเลยสมฉายาที่คาดรถถังว่ะ โอ้โหตีนตะขาบไอ้เหี้ยไม่โดนนำตัวมันวะ ลิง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 โอ้ยตรงนี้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 จุดอ่อนตรงนี้นี่ อุ้ย294 damage นะค่อนข้างแรงในเลเวล5เลเวลเดียวกันนะ ผมว่าลูกกระสุนมันค่อนข้างที่จะแรงสุดหรือเปล่า เชยหลบเสาอีก ลำบากเราเนี่ยแหละ290 damage นะอุ้ยแต่เลือดเขาไม่ลดเลยว่ะเลือดมันหนาเกินไปเปล่า ถามจริงมายิงผมมา ผมรับ damage อยู่แล้วอะ อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะตายแน่นอนนะ คุณไม่น่ารอดแล้วล่ะยิงผมมาก็เท่านั้น ทางนี้ อร่อยเลยฮะ อร่อยเลยฮะ ผมเปลี่ยนกระสุนยิงได้อย่ามาดูถูกผม เฮ้ยจบ ตานี้ยิงได้ตั้ง3ตัวแน่ ตาเมื่อกี้กูเล่นอะไรของกู มันเป็นที่กระสุนมันนะ ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โค้งอะมันเหมือนยิงปืนใหญ่แล้วมันขึ้นฟ้าแล้วมันตกลงมาสู่ดินมันเป็นวิถีโค้งอะส่วนใหญ่ปืนมันจะเป็นตรงนะตรงดิ่งเลยอะ นี่มันจะเป็นวิถีโค้งซึ่งแรงอัด ปืนนี้ผมว่า ยิงระยะกลางอะได้อะแต่ว่าระยะไกลนี่ก็ต้องแม่นๆหน่อยอะ ถามว่าดีไหมก็โคตรแรง <laughs> โคตรแรงเลยอะ กดรับไปก่อนอะไรวะเนี่ยเงินโอเคเรียบร้อยเยี่ยม แรงนะแรงแรงแรงอุ้ยผม เอาว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย แรงนะทำไมเล่นไป TD ใช่ไหมนี่คือสาย TD ใช่ป่ะ ช่วยบอกผมหน่อยน่าจะใช่แหละแม่ มันเป็นสามเหลี่ยมผมก็แม่ผมก็ดู YouTube มาบ้างแหละแม่ทุกคน เล่นเกมขนาดนี้แล้วแม่ต้องดู YouTube บ้างแล้วแหละที่จริงผมก็ไม่ได้นึกว่าจะมีคน ตอบรับดูอะไรกันเยอะขนาดนี้อะ ซึ่งผมก็มือใหม่ด้วย เกมนี้ผมก็โอ้ยเชื่อไปกับพวกดีกว่าผม ไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวผมอยู่ด้วยกับพวกดีกว่าฮะให้รถถังเบากูไปกัน เดินอย่างอื่นเลยอ่ะ ที่จริงมันน่าจะอัพสายพานได้อัพความเร็วเพิ่มได้นะแต่ว่าเงินไม่พอฮะแต่กูเอาเงินที่จะอัพชิโตะมาอัพคันนี้หมดแล้วอ่ะ แต่เงินตั้ง1 ล้าน 1.3 ล้านถึงจะซื้อชิโตะ SPG ได้ฮะซึ่ง special กัน ใช่ป่าวะ <laughs> ผมพูดมั่วอย่าไปถือด่ากับคนมั่วๆอย่างผมเลย ขอไม่รู้มาทางไหนทางนู้นยัง ผมไหนจะลำบากเอานี้ผมอ้อมผมต้องอ้อมไปหลังพวกนู่นเลย จะลำบากไปเห็น ไม่ได้ โค้งค่อนข้างที่จะ พูดง่ายๆคือคุณต้องหัน ลำตัวปืนไปลำตัวรถไปเว้ยมันแล้วมันจะเล็งง่ายกว่าผมพูดงี้แล้วกัน ให้เข้าใจชัดๆถ้าพวกหมุน360องศาผมว่าน่าจะเล่นยากเนี่ยเพราะแทงเดสทรอยเออร์คันนี้มัน ค่อนข้างที่จะหมุนช้าเลยอ่ะ เจาะเกาะไม่เข้ากูยังชอบเลยคำนี้ โอ้ยเนาะเหี้ย ผมชอบมากอะคันนี้เจาะเกาะไม่เข้า เจาะเกาะไม่เข้าก็ระเบิดมันไปเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะนี่มีกำแพงบังให้เราอยู่โอเคเวกูเสือตรงไหนวะนี่คันนี้ เฮ้ย เฮ้ยติดเพื่อนเดี๋ยวก่อน ติดเพื่อนเลยติดงอมแงมเลยแม่ไปแต่บ้านเพื่อนติดเพื่อนนั่นหลังวะเฮ้ อะเปียงโอ้ยโอ้ยเชี่ยสองนัดเดี๋ยวก่อนโอ้ข้างหลังมันมาโอ้ขอบคุณครับโอ้โหเฮ้ยตัวอยู่ข้างหลังขอบคุณที่ เกือบตายแล้วไอเวน โอ้โหแล้วแม่ง ชนเหลี่ยมเกาะแม่งพอดีเลยอ่ะเพื่อนตายเลยไอเวนเลยกูเนี่ยจะตายต่อไป เพื่อน ฝากด้วยนะที่เหลือ ฝากด้วยนะที่เหลือ กูกลัวตายเหลือเกิน ความตาย เป็นเรื่อง ปกติสามัญชนมากฮะ เอ้ยระเบิด100เอ้ยมึงเป็นโล่ให้กูหน่อยดิเฮ้ย เดี๋ยวก่อนที่รักเป็นโล่โอเค very good sir เห็นหลีกๆไปกันนึกว่าจะปล่อยให้ผมโดน damage คนเดียวบ้าบอฮะ โอ้คันนี้มันต้อง เล็งไปทั้งคันเลย อุ้ยติดรถเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน กูเล่นโง่มากกูเล่นโง่มากจบโอเค โอ้ติดใจนะติดใจนะคันนี้ ติดใจในความว้าวุ่นของมัน เดี๋ยวก็เล่นดีเดี๋ยวก็เล่นไม่ดีเป็นกรรมคันนี้ ต้องหัดอีกนานนะผมว่า คงต้องหัดอีกนานเลยทีเดียวเชียว ชัยชนะเยี่ยม ชอบคันนี้จริงๆชอบพูดคำนี้บ้าเลยไม่ใช่คำนี้ชอบคำนี้จริงๆอะ ซึ่งคันนี้แม่ง มันเป็นเฉพาะคันหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่า คะแนนต่ำเตี้ยมาก <laughs> มันต้องหันเป็นทั้งคันอ่ะพูดง่ายๆผมก็มาอีกสักตาแล้วกัน ติดใจติดใจถึงแม้จะตายบ่อย <laughs> รางรถไฟมรณะเยี่ยม ธงเดียวเลยเถิดด่านธงเดียวได้ไหม <coughs> แต่3จุดก็ ที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวกันนะว่ะ โอเคธงเดียว เนี่ยดูสิ เดี๋ยวศูนย์ผมหมุนนะ ไม่ใช่ คือพูดง่ายๆก็คือรถมันไม่มีแกนหมุนนะ <laughs> มันหมุนไปทั้งตีนตะขาบอย่างนี้เลยอะ ผมก็พูดได้แค่นี้แล้วกัน ซึ่งกูจะซูมจากตรงไหนดี ถ้าถามว่าตรงไหนดีผมว่าตรงนี้แหละดีสุดเนี่ยถ้าเขาไม่อ้อมมาตรงนี้นะอ้อมมาตรงนี้ผมตายนะบอกเลย ไกลไปเปล่าวะ บางทีผมก็รู้ว่ามันไกลนะ แต่เราเห็นขึ้นมาแล้ว แต่ผมไม่เห็นเลยว่ะ ผมต้องไปข้างหลังหนูแล้ววะ คันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ โดนปะวะ โดนเหรอโดนนิดหนึ่งนะโดนตีนตะขาบปะ อีกฝั่งนู้นมันเห็นผมปะวะ น่าจะเห็นแล้วแหละ โดนแต่ตีนตะขาบกูยังเชื่อเลยอ่ะ หนักแน่นนะหนักแน่น โอ้ยเล็งยากมากที่รัก เล็งยากมากที่รักโอ้กันกระสุนโอเคดีนะมีโล่ข้างหน้าก็ มันก็สมควรที่จะมีนะฮะเพราะว่าก็ดูดิดูรถดิ เดี๋ยวมันต้องออกมาที่รัก ข้ามหัวข้าม กดต่ำหน่อยก็ได้ฮะการนี้ <laughs> บอกตัวเอง ผมรู้ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าผมไม่รู้ไง เครียดเลยวะเนี่ย กูตายเลย เครียดเลยวะเนี่ย เกินไปเปล่า แรงชิบหายนะถ้าโดนอ่ะถ้าโดนนะฮะฟังปากบางนะจ๊ะ
ถ้าโดนนะฮะถ้าโดนมันจะแรงมากเลยโอ้ my god จะตายที่ไหนแล้ว หันหน้าเลยฮะหันหน้าแล้วกระสุนแล้วโอ้หนีหนีหนีแล้วเข้าซอกเข้าหลืบเลยทีเดียวเชียว
โดนแต่ตีนตะขาบมันกูถามจริง โดนยิงได้ไงอะทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะมึงยิงลอดช่องนี้มาโคตรไกลที่รัก ยิงลอดช่องรถไฟนะตายเลย ไอ้เหี้ย โอ้โห ถามว่าคันนี้ดีไหมดีอะดีดีแต่คิดใหม่อีกที <laughs> ดีดีแต่คิดใหม่อีกทีเอ้ยไปเล่น ถ้าสำหรับคนเล่นง่ายผมว่า เล่นสายเนี่ยใส่เขาเรียกว่าอะไรวะ รถประเภทกลางอ่ะมันเล่นง่ายกว่าเว้ย รถหนักก็ค่อนข้างที่จะก็เล่นได้อะแต่ว่า รถกลางนี่เล่นง่ายง่ายสุดหรือมั้ง ถ้าผมดูนะแต่ เฮ้ยเอ้ย ไม่กล้า โอ้เพื่อนยิงขึ้นฟ้า ฉลองใช่ไหมฉลองแกชัยชนะใช่ป่ะยิงขึ้นฟ้าขนาดเนี้ยจังหวะนี้ แม่